ตำยานางจ้าแกงใส่หยวกนะคะ
แกจะหยวกหยวกแกงหยัง
เอาน้ำยานางแล้วเอาหยวกใส่ปลากับไปทอดทอดแล้วก็ตำ
ใส่ปลาแห้ง
อันดับแรกก็ไปทอดปลาแห้งก่อน
ค้างบ่ได้บ่
ขามันบ่มีเตาสิขาดดังไฟเธอเธอสิดังอยู่บ่ ทอดจะได้
สรุปเมนูรวมๆคือแกงหยวกใส่ปลาแห้ง
แมนจ้าแกงอยู่ใส่ปลาแห้งถ้าตำถ้าต้องใส่น้ำยานางนะคะคือแกงแกงหน่อไม้นี่มันจังแซ่บคันเฮาแกงกะทิเฮาบ่จำเป็นต้องใส่น้ำยานางเด้อแกงแกงหยวกนะ ขี้มือก็บอก
หมอจะคือเป็นตาอย่าง
หมอในตำนานจ้าหมอนี่แหละให้ได้คอยได้ผัวนี่ <laughs> โอ้ยให้ข่อยบ่มีหมอนี่ข่อยบ่ได้ผัวเลยเดี๋ยวเพราะว่าเขาหัวข่อยให้กินดี หารู้ไหมว่าข่อยไปรักหมอดำเข้ามา <laughs> ขอบคุณเจ้าของหม้อนะคะคุณครู
นุซี่
โนซี่
อี
หีอีนะจ๊ะที่โมทนาน้อมหม้อให้เรานะจ๊ะ เฮาก็ได้เกิดในหม้อนี่ล่ะ
เนาะ
แกงหน่อไม้
หมอแกทำไม
เออหม้อแกงหน่อไม้ได้ตำนานนะจ๊ะ คนหูจากคุณครูเซอร์กันย้อนหม้อแกงหน่อไม้นี่ล่ะ การที่กูสิกินแกงหยวกก็มายากมาซ่ากูแท้
กับปลาแห้งมื้อนี้
ตามป้าแห้งเจ้าเลยนี่
เฮ็ดใส่หยวก
อืม
ปลาทาตำ
บ่แม่นหมอกูใหม่หรอบ่
ทาตำหายแห้งงัว
อะไรทับพี่มึง
แซ่บๆ เป็นหยังก่อนพัดปลาก่อนบ่
จ้าผัดไปแห้ง
ตำแล้วก็เอามาผัดอุ
แม่นให้มันหอมห้อม
ยหมอเนาะ
อีเจ้าของหมอมันตายเป็นหวีนี่เป็นเหือน
อืม อืมตำใส่บักพริกตำใส่หอมแดง
แมน
ให้มันเข้าเครื่อง
ให้มันเข้าเครื่อง
แล้วก็เอามาผัดให้มันหอมอุ้ยหอมในงัว
แมน จะพัดให้มันหอมแบบนี้
ผัดกินปลาแห้งคล้ายๆอันเจียวปลาแห้งนิดนึง
เออ ผัดไปหอมบอ
หอมหอม
นี่แหละคือน้ำเสียบ
เดี๋ยวอ่ะ
อืม
น้ำยะนาง
น้ำยานาง
เฮ้ย น้ำยะนาง หอมแล้วใส่น้ำยะนางโอ้ย คุณตัวตัวหรืองัว ใส่หางมันอีก
ใส่น้ำยานางอีกนิดนึง เอาเหลืองไฟคืน หยวกลง
เดี๋ยวจะไข่มาใส่นะคะให้น้ำเดือดแล้วจะเอาหยวกลงรอสักครู่เร่งไฟขึ้นนะจ๊ะ ตะไคร้ใส่เรียบร้อย รอหยวกมาลงนะคะ อาจจะมืดแน่เพราะว่าไอ้กับเขาช่วงมืดช่วงนี้บ่มีไฟค่ะอยู่ทงอยู่ทา
เริ่มเดือด
เพิ่มเกลืออ้าว รอน้ำเดือดนะคะ เดือดแล้วหยวกลงเนาะ หยวกกล้วยเอ้ยหยวกเปื่อยกะปรุงแต่หอมยังงัว
หอมผักขา
หอมปะขา อ๋อเมนูเด็ด แกงหยวกใส่ปลาแห้ง
ปลาแห้ง หยวกเขาก็ต้องใส่บะขามเปียกหรือน้ำมะนาวก่อนก็ได้ครับมันจะสิบ่สดโอ้มันจะสิบ่เหลว
โอ้ย แกงหยวก
แกงเรียบร้อยแล้วนะคะแกงหยวกใส่ปลาแห้งค่ะแซ่บเป็นตะนายค่ะแซ่บหอดข้นแกง
ผักขาที่ห้อยเทิง
ผักขาค่ะเอาห้อยหนาค่ะ สั่งสีสันค่ะ
ใส่ข้างในก็มีใส่ข้างเทิงก็มี
แมนจ้าใส่อันให้มันเป็นสีสันนะคะจัดจานจ้าเอกหักกรรม